สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอลทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวัน โดยมีผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤษภาคม 2564 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ผมฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ หรือว่าใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP โบสของอาจารย์นะครับ ก็ add ไลน์กันไปที่ kendokoty 789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้ว เพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับ ท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือใครที่จะสนับสนุนอาจารย์ หรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์นะครับ ก็ add ไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับ ที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้า มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ เพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาครับ ท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษ และโปรโมชั่นพิเศษมากมายครับ add กันเข้าไปเยอะๆเลยครับ หรือว่าใครจะติดตามอาจารย์นะครับ ที่หน้า Facebook ก็ add friend ไปที่ Kendokoty ครับ หรือว่าใครจะติดตามที่หน้าแฟนเพจของอาจารย์ ทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันนะครับ หรือทีเด็ดหลังโกล์ครับ อาจารย์ก็จะลงข่าวสารฟุตบอล ตารางการแข่งขันฟุตบอล และผลการแข่งขันฟุตบอล ลงไว้ให้ที่นี่ทุกๆวันนะครับ กดติดตามกันเข้ามาได้เลยครับสำหรับทีเด็ดบอลหลังโกล์รายวันวันนี้นะครับ อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีก วันนี้ 2 คู่ 2 ตัวเช่นเคยครับ เราไปพบกับคู่แรกกันก่อนเลยนะครับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีก คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลจากอังกฤษพบกับเบียริวจากสเปนครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ทุกถ้วยทุกรายการครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนเบียริวชนะ 3 แพ้ 2 ทุกถ้วยทุกรายการ เช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ เราย้อนไปดูมี 5 นัดเป็นอาร์เซนอลชนะเบียริว 1-0 เบียริวเสมออาร์เซนอล 0-0 เบียริวเสมออาร์เซนอล 1-1 อาร์เซนอลชนะเบียริว 3-0 และครั้งสุดท้ายที่เจอกันนะครับ ล่าสุดก็เป็นเบียริวชนะอาร์เซนอล 2-1 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขายังค่อนข้างเอาแน่เอานอนอะไรยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะ 10 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น ถือว่าฟอร์มดูไม่ค่อยดีเลยทีเดียวนะครับ ช่วงนี้และบอลถ้วยนี้รอบนี้ในนัดแรกที่เจอกันมานะครับ ก็บุกไปแพ้มาก่อนอีกด้วยนะครับ 2-1 แต่ว่าพวกเขาก็ยังดีนะครับ ที่ได้กดประตูทีมเยือนกลับออกมาด้วย 1 ลูก วันนี้จึงดูว่าไม่ถึงกับเสียเปรียบอะไรมากนักนะครับ ส่วนทีมเยือนบียาริลผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าพวกเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เพราะ 10 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาเก็บชัยได้ถึง 7 เกมด้วยกัน และมีหลุดแพ้ไปเพียงแค่ 3 เกมเท่านั้น วันนี้พวกเขาต้องบุกมาเยือนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สกอร์ที่นำอยู่ 2-1 จึงมองว่าน่าจะลุ้นกันสนุกสูสีแน่ๆครับ คู่นี้วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้อาร์เซนอลนะครับ เป็นต่อครึ่งขาว ครึ่งลูกขาวนะครับ ครึ่งบวก 96 ต่อกับเสียน้ำ 86 ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ให้ลองบียาริลไปดีกว่าครับ วันนี้ถ้ามองกันจากชื่อชั้นและศักยภาพทีมโดยรวมนะครับ อาจจะดูว่าเป็นรองอาร์เซนอลอยู่นิดๆก็จริง แต่ถ้ามองจากผลงานของทีมโดยรวมๆบียาริลดูทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ และนัดแรกที่เจอกันมาก็เป็นฝ่ายกำชัยไว้ได้ก่อนแล้วด้วยนะครับ 2-1 จึงมองว่าวันนี้มีโอกาสมากกว่าครับ ที่จะเล่น และผ่านเข้ารอบต่อไปได้แน่ๆครับ จึงให้ลองไปดีกว่าครับ คู่นี้ สำหรับคู่ที่ 2 วันนี้นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง RS โรม่านะครับ จากอิตาลีพบกับแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากอังกฤษครับ ไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับ เสมอ 1 แพ้ 4 ทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทีมเยือนแมนยู ชนะ 4 เสมอ 1 ทุกถ้วยทุกรายการเช่นเดียวกันครับ ส่วนสถิติที่เคยเจอกันมาครับ เราย้อนไปดูสัก 5 นัดครับ เป็นโรม่าเสมอแมนยู 1-1 โรม่าแพ้แมนยู 0-2 แมนยูชนะโรม่า 1-0 แมนยูชนะโรม่า 3-2 และนัดล่าสุดครั้งสุดท้ายที่เจอกันก็คือแมนยูชนะโรม่า 6-2 ครับ ส่วนความน่าจะเป็นวันนี้นะครับ เจ้าบ้านโรม่าครับ ผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าฟอร์มของพวกเขาดูไม่ดีเลยนะครับ มาอย่างต่อเนื่องเลยก็ว่าได้ เพราะ 6 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาไม่ชนะใครเลยนะครับ และยังแพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกันอีกด้วย และบอลถ้วยนี้รอบนี้ในนัดแรกที่เจอกัน พวกเขาก็บุกไปแพ้มาแบบเละเทะเลยนะครับ 6-2 จึงมองว่าเหนื่อยแน่ๆเลยครับวันนี้ ส่วนทีมเยือนแมนยูผลงานโดยภาพรวมๆในช่วงหลังของพวกเขานั้น อาจารย์มองว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว เพราะ 6 เกมหลังสุดจากทุกรายการที่ลงเล่น พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ และยังเก็บชัยได้ถึง 5 เกมอีกด้วยนะครับ และบอลถ้วยนี้รอบนี้ในนัดแรกก็เป็นฝ่ายเปิดบ้านถล่มโรม่ามาก่อนแล้ว 6-2 อีกด้วย จึงมองว่าวันนี้ไม่น่าจะเป็นงานยากอะไรสำหรับพวกเขาแน่ๆครับ วันนี้ ส่วนเลทเปิดมาวันนี้ครับ ให้แมนยูนะครับเป็นต่อครึ่งลูก-10ครึ่ง-97ต่อกับเสียน้ำ95ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ขอฟันธงไปที่ให้ต่อแมนยูไปดีกว่าครับวันนี้มองจากภาพรวมๆและองค์ประกอบทุกๆอย่างนะครับและด้วยสกอร์ที่นำห่างถึง 6-2 วันนี้จึงเล่นสบายแบบไม่กดดันอะไรมากโรม่าเองยังไงก็ต้องเปิดเกมบุกใส่สถานเดียวนะครับวันนี้จึงเปิดช่องให้แมนยูที่ถนัดอยู่แล้วเรื่องเกมโต้กลับนะครับจึงมองว่าแมนยูวันนี้ยิงย้ำแค้นได้แน่ครับ จึงให้ต่อไปดีกว่าครับวันนี้คู่นี้ สรุปผล2ตัวครับวันนี้ที่อาจารย์ให้นะครับก็คือให้ลองเบียร์ริวและให้ต่อแมนยูไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ก่อนจบคลิปอย่าลืมนะครับใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์ไปที่ Kendokoty 789 ได้เลยครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับหรือว่าใครที่จะสนับสนุนอาจารย์นะครับหรือเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ก็แอดไลน์ไปที่ @copa789 ได้เลยครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายครับแอดกันเข้าไปเยอะๆเลยครับ สำหรับวันนี้ทีเด็ดบอลหลังโกรายวันผมอาจารย์ Kendokoty จอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ